สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับ ราคาเรทวันนี้ก็ยังไม่เปิด สองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง สายดี พิกัดน้ำหนักก็ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พบกับธนันเพชรบุญชูแอสสันปะตอง คู่ที่สองเป็นโนรายุทธสุราชพบกับท่านพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ คู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือเจ้าเพชรสีหมอกเรียนกีฬาโคราช พบกับทางด้านเจริญพรศิษย์หลวงพี่น้ำฝน พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นการแก้มือกันอีกครั้ง ระหว่างเจ้ากล้าผจญลูกบ้านใหญ่พบกับทางด้านราชันสอสมนึก พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ติดตามไปด้วยภูผาโต้งตลิ่งชันพบกับทางด้านแสนคมเกียรติรุ่งรัตน์พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ และปิดท้ายรายการโดยยอดบัวงามลูกกันทระพบกับทางด้านยอดมวยเอก นุปราณบุรีพิกัดน้ำหนักก็หนึ่งร้อยปอนด์นะครับนี่เป็นรายการมวยประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ขอแนะนำเช่นเคยนะครับ แอท พี เค สอง สี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ เป็นสิ่งดีๆที่ผมนำมาแนะนำแฟนคลับ ให้เข้าไปศึกษาเข้าไปสัมผัสกันนะครับ ผมเข้าไปดูหลายที่เห็นว่าที่ตรงนี้ มีสิ่งดีๆให้แฟนคลับ ก็เลยนำมาเล่านำมาแนะนำแฟนคลับให้เข้าไปสัมผัสกันนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว แฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย กรอกข้อมูลแล้วหากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ระหว่างที่ท่านสมัครหากไม่เข้าใจก็โทรสอบถามได้ หรือว่าสมัครแล้วจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ไปดูราคาเรท ไปดูความเคลื่อนไหวต่างๆ หากไม่เข้าใจหรือติดขัดนะครับโทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ ยินดีที่จะให้คำแนะนำแฟนคลับทุกๆท่าน ที่นี่นะครับ ราคาเรทเปิดมาช่องสาม ช่องเจ็ด มวยมันวันศุกร์อะไรพวกนี้ เปิดก่อนการชก สองวันสามวันเลยนะครับ เราเข้าไปดู ไปดูรายละเอียด ไปดูราคาเรทไหลต่อไหลรอง เราจะได้จดบันทึกเป็นข้อมูล เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับ ราคาเรทก่อนชก ราคาเรทช่วงมวยพักยก ก่อนชกเป็นยังไง หมดยกหนึ่งยกสองยกสาม ไปทางไหนถึงไหนแล้วและใครเป็นต่อ เราจะรู้ด้วยตนเองนะครับ ไม่มีใครหลอกเราได้ ฟรีนะครับกรอกข้อมูลเพื่อสมัครในฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แฟนคลับไม่ต้องไปเสียค่าเปิด user สองร้อย สามร้อยนะครับที่นี่ฟรี แล้วก็เวลาดูราคา rate เนี่ยเราเปิดดูได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินโทรนะครับแฟนคลับก็จะได้รู้ด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ที่นี่มวยเสมอไม่กินมวยไล่ลงไม่กินนะครับมวยคืนคำตัดสิน คืนทุนให้ทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีรางวัลน้ำใจให้กับฝ่ายที่แทงตัวชนะแล้วโดนยกเลิกคำตัดสินไปนะครับที่อื่นผมเชื่อแน่ว่า ยกเลิกก็คือจบก็คืนเงินคืนทุนแล้วก็จบที่นี่ ยังมีรางวัลน้ำใจให้อีกนะครับ เป็นสิ่งดีๆที่ผมแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกัน แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับทางด้านเพชรบุญชูแอดสันปะตอง เด่นพยัคฆ์นี่โอ้โหเก๋าเกมฉลาดหนักแรงทุกลูก แต่ว่ารูปร่างเนี่ยดูจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกก็เต็มเวทส่วนเพชรบุญชูแอดสันปะตองนี่ก็หนักแรงเตะขาต่อยหมัดเดินจับเดินตี แต่ว่าช้านิดหนึ่ง มวยคู่นี้นะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอาวุธรุนแรง กระดูกมวยดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีผมมองว่าเป็นตัวเต็งในรอบนี้ด้วยนะครับ เพชรบุญชูเนี่ยหนักแรงใกล้เคียงกัน แต่ว่าความหลากหลาย ความฉลาดอยู่ที่เด่นพยัคฆ์ เปิดหัวมาเป็นที่เด็ดเลยนะครับ มวยมีแพ้มีชนะได้ เด่นพยัคฆ์เนี่ยมีโอกาสที่จะม้วนเดียวจบหรือ ถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพง มีโอกาสม้วนเดียวจบได้นะครับผมให้เป็นที่เด็ดเลยในรายการเลยนะครับคู่แรกเปิดหัวมาเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหนักแรงใกล้เคียงแต่ว่าฉลาดกว่า รวดเร็วกว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับเปิดหัวมาคู่แรกวันนี้ ส่วนคู่ที่สองนะครับโนรายุทธชนบุรีกับทางด้านพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ โนราเนี่ยโอ้โหเดินจับเดินตีเข่าในเหนียวหนึบแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่ ส่วนพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์เนี่ยโอ้ช่วงต่อยมวยสามยกเก่งครับมวยตัวนี้ หนักแรงทุกลูกจิตใจดีรูปร่างดีด้วยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยพรพิทักษ์ดูกระดูกจะดีกว่านิดๆวันนี้มาเจอกัน โนราเดินจับเดินตี ส่วนพรพิทักษ์ถอยตั้งรับนอกได้ในดีนะครับ ถอยตั้งรับก็เก่งเดินก็แจ๋ว ตัวนี้เก่งอนาคตไกลด้วย และมีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงนะครับพรพิทักษ์ วันนี้มาเจอกัน พรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ตัวนี้เก่ง ฉลาดอาวุธหลากหลาย หน้าเสือตัวเงินไม่เป็นรอง วันนี้เป็นทีเด็ดตัวที่สองนะครับพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ คู่ที่สามครับเพชรสีหมอก โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ตัวนี้ก็หยุดไปนานกลับมาก็หายใจไว้มาเจอกับชัยสสใต้แปดริ้วก็พ่ายคะแนนมาวันนี้มาเจอกับเจริญพรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนตัวนี้เก่าเก๋าเกมนะครับ ฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีเพชรสีหมอกนี่หนักแรง แต่ว่าช้าไปนิดนึง เมื่อคู่นี้ได้คนละอย่างนะครับเพชรสีหมอกได้หนักได้แรงได้หน้าเสือ การฟิตซ้อมดีค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานอย่างค่าย พี เค มีทางด้านพระจันทร์ฉายดูแลการฟิตซ้อม คู่นี้ไม่ห่างครับเพชรสีเพชรสีหมอกได้หนักได้แรงส่วนเจริญพรเนี่ย ได้ฝีมือได้ความรวดเร็ว แต่ว่าหน้าเสือช่องเจ็ดสีระหว่างเสียแขกพีเค ท่านสจตุ้งปราจีนเจอกับทางด้าน พี่อันสุขุมวิทยิมวันนี้หน้าเสือก็ใกล้เคียงกัน แต่ผมก็ยังเชื่อไปทางลูกหนักลูกแรง กระดูกการผ่านมวยความเก๋าเกมของทางด้านเพชรสีหมอกแล้วก็การแก้เกมของพระจันทร์ฉาย น่าจะเบียดผ่านท้ายๆ เรทเปิดมาวันนี้น่าจะใกล้เคียงแต่ว่าต้นๆเจริญพรมีโอกาสไปก่อน ความมั่นคงความหนักแรงอยู่ที่เพชรสีหมอก ผมให้ไปที่เพชรสีหมอกนะครับเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตาม วันนี้น่าน่าจะแจ้งเกิดได้ครับเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับ คู่เอกของรายการวันนี้กล้าผจญลูกบ้านใหญ่พบกับทางด้านราชันสอสมนึก กล้าผจญเนี่ยเคยเบียดชนะมานะครับ วันนั้นแลก แข้งแลกเข่ากัน ที่ตัวที่ดอกต่อดอกใกล้เคียงกันมาก หมดยกห้าเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับยังดูไม่ออกแต่ว่ากรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วชูมือทางด้านกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ ชนะคะแนนไปซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์กับท่าน รอง ผู้กำกับเชษฐ์นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งเนี่ยราชันสอสมนึกน้องชายของเจ้าอภิวัตรซ้อมอยู่กับพี่นึกที่นางรองนะครับพี่นึกกับผมเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยรู้จักกันดี ผมก็ให้ความเคารพนับถือท่านนะครับ ค่ายสอสมนึกนี่มีท่านทนายเคให้การสนับสนุนอยู่โดยตลอดนะครับตลอดมา ทั้งให้เครื่องบำรุงให้อุปกรณ์ในการฟิตซ้อม กระสอบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยท่านทนายเคนี่สนับสนุนมาช้านานแล้วนะครับ พี่นึกก็เล่าให้ฟังตลอด ราชันเนี่ยช่วงหลังในกลับมาร่างกายเริ่มดีแต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างนะครับ กล้าผจญนี่เข่าในเหนียวหนึบ ปอดใหญ่ปลายแรง เป็นมวยขวาส่วนราชันเป็นมวยซ้าย ซ้ายกับขวาปกติจะเสียเปรียบมวยซ้าย ราชันวันนี้ ซ้ายหนักแรง จิตใจสู้ดีร่างกายเริ่มเข้าที่มีหมัดต่อยท้องสลับใบหน้าและมีศอก ฟันระยะประชิดคมกริบ เรทเปิดมาผมมองว่ากล้าผจญน่าจะเป็นต่อเล็กน้อย ลงทุนรองครับ รองไปที่ราชันสอสมนึก หน้าเสือของทนายเคนะครับท่านสจเล่ยโสธร ท่านสจหนุ่มไฟแรงจากเมืองเมืองไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวัญภาขิด แหล่งผลิต ข้าวเจ้ามะลินะครับ วันนี้นะครับวันนี้กล้าผจญกับราชัน กล้าผจญเสียบหนักเสียบแรงส่วนราชัน ซ้ายหนักซ้ายแรงแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับ ไฟก่อนเนี่ยโอ้โหอัดฉีดแสนกว่าบาทพี่นึกบ่นมาเสียดายนะครับไฟนี้ ผมก็ว่า อาชีพเบื้องต้นจากท่านทนายเคท่านสจเล่คงมีเหมือนเดิมกำลังใจ และมวยต่อยก็มีกำลังใจด้วยช่วงนี้ร่างกายกลับมาเข้าที่รองไปนะครับ รองราชันสอสมนึกลุ้นนับน็อก ลุ้นแตกถ้าแตกนี่แหละครับพลิกกลับมา แล้วก็ซ้ายกับขวาเนี่ยมวยซ้ายย่อมได้เปรียบอยู่แล้ววันนี้น่าจะแก้มือ ล้างแค้นได้สำเร็จผมให้ไปที่ราชันสอสมนึกนะครับ คู่แรกนั้นผมชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นทีเด็ดในรายการเปิดหัวมานะครับอาวุธหลากหลายกว่าฉลาดกว่า ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น มีโอกาสม้วนเดียวเข้าป้าย คู่ที่สองชอบไปที่พรพิทักษ์นะครับหนักแรงทุกลูกเข่าต่อเข่านอกได้ในดี ตัวนี้จิตใจดีปอดใหญ่ปลายแรงแล้วก็น่าเสือทีมงานติดตามเชียร์ตลอด คู่ที่สามชอบไปที่ความหนักแรงหน้าเสือของ ท่านสจโต้งของเสียแขกนะครับเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็การแก้เกมของพระจันทร์ฉาย ผมมองว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับสำหรับการเทรนมวยของพระจันทร์ฉาย คู่เอกของรายการวันนี้รองไปที่ราชันสอสมนึกนะครับ ซ้ายหนักแรงศอกคมลุ้นนับน็อกลุ้นแตก มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อและ มีโอกาสที่จะพลิกชนะเข้าป้าย ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบเป็นมิตรแบบสุภาพขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ